รถที่ครองใจสายรักครอบครัวตลอดกาลนะคะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 15,000 บาทเท่านั้น Toyota Fortuner 2.4 V 2WD ปี 2019 รถมือ 2 ที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นค่ะ รับประกันโครงสร้างมากกว่า 200 จุด ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ ใครสนใจไปดูรายละเอียดกันว่าทำไมคันนี้ถึงเป็นคันที่สายรักครอบครัวเลือกใช้ ไปดูต่อคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันกับสายรักครอบครัวเช่นเดียวกันค่ะมิกกี้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะคุณพี่ที่นี่เนี่ยมีรถให้เลือกมากกว่า 300 คันเลย พร้อมเสิร์ฟให้พี่ๆทุกเดือนนะคะ มีรถเข้าใหม่อัปเดตสต็อกเรื่อยๆ แต่วันนี้เนี่ยที่มิกกี้เลือกมาเป็นคันนี้ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ เพราะว่าอะไรเรามาหาคำตอบในคลิปนี้กันว่าทำไมถึงต้องเป็นคันนี้ในรถมือสองที่พี่ๆควรเลือกใช้และมันน่าใช้ยังไงนะคะ เราไปดูรายละเอียดพร้อมกันพร้อมกับตัวเลทผ่อนที่มิกกี้มีมาฝากให้แล้วนะพี่ๆไปเช็คกันค่ะ ว่ามันจะน่าสนใจเข้าตากรรมการบ้านไหนกันหรือเปล่านะ แต่ก่อนจะไปรับชมพี่ๆที่เพิ่งกดเข้ามานะคะ กด Subscribe ไว้ได้เลยนะมิกกี้มีอัปเดตรถเข้าใหม่ ไม่ว่าจะเป็น SUV PPV นะคะ รถ 5 ที่นั่ง 7 ที่นั่งในช่องนี้มิกกี้มีมาให้เรื่อยๆแล้ว สายรักครอบครัวต้องห้ามพลาดเลยค่ะ และข้อดีของรถมือสองนะคุณพี่ไปกันต่อเลยทำไมถึงต้องเลือกเป็นรถมือสองมันน่าไว้ใจหรือเปล่า มันจะมีปัญหาตามมาไหมนะคะหนึ่งเลยคุณพี่เลือกจากแหล่งที่น่าเชื่อถือนะคะ เลือกจากแหล่งที่ไว้ใจได้ยังไงก็คุ้มค่ากว่า และวันนี้เพชรยนต์นะคะ ที่เปิดมามากกว่า 25 ปีคร่ำหวอดในวงการรถมือสองมาอย่างยาวนานนี่เลยค่ะคุณพี่รถมีให้เลือกเยอะมากๆเลย อย่างเช่นคันนี้เนี่ยเป็น Toyota Fortuner 2.4 V 2WD ปี 2019 อย่างที่มิกกี้เกริ่นไปหน้าคลิปนะคะคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่น เพราะว่าคุณพี่ลองสังเกตดูเวลาไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดจังหวัดไหนๆนะคะทำไมแบบว่า พี่ๆที่ทำงานราชการหรือพี่ๆตำรวจนะคะ ต้องเลือกใช้รุ่นนี้หรือบ้านไหนที่มีครอบครัวกันเยอะๆเนี่ยทำไมถึงมี Fortuner ติดบ้านไว้เกือบทุกหลังเลย แน่นอนราคาป้ายแดงมันค่อนข้างแรงนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุณพี่เป็นตัวถ้าเป็น 4 ลำดับตัวนี้เป็นตัวที่ 2 นะคะ จาก 4 รุ่นย่อยนะ มันเป็นตัวรองเริ่มต้นขึ้นมา ซึ่งมันขับง่ายและถ้าเราไม่ได้ไปลุยนะคะ ในถนนที่มันต้องการสมรรถนะที่ 4 ล้อ หรือว่าดีเยี่ยมขนาดนั้นเนี่ยตัวขับ 2 2WD ก็เป็นที่น่าพึงพอใจแล้วในการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปเนาะตัวนี้นะคะคุณพี่จ๋ามันเป็นรถที่ได้ห้องโดยสารกว้างมากๆ และมันดูแบบว่าแข็งแรงบึกบึนนะ และยังได้ไปในเรื่องของดีไซน์รูปลักษณ์ที่เสริมสร้างความภูมิฐานให้กับคนขี่นะคะ แล้วก็คนใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยเนาะมาดูกันค่ะว่าตัวนี้เนี่ยปี 2019 เขาได้อะไรไปบ้างนะพี่ๆ เริ่มจากตัวด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขายังเป็นตัวโครเมียมอยู่ เป็นปรับเปลี่ยนรุ่นมาจาก Minor Change จากหน้าแชมป์ปุ๊บ แล้วก็มาปี 2015 นะ ที่มันยังเป็นดิสหน้าดัมหลังเนาะ แต่ตัวนี้ปี 2019 Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะ จะได้ดิสเบรก4ล้อ และไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนเป็น bi-beam LED ปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติเลยนะคะ ตัวโคมไฟเนี่ยไม่มีคราบเหลืองคราบแตกลายงาเลย มีไฟ daytime ให้พร้อมแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ แบบ LED ในตัว รวมถึงไฟตัดหมอกยังเป็นไฟเดิมโรงงานคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยเราเช็ครายละเอียดหลาย ๆ จุดประกอบกันนะคะ อย่างตัวไฟตัดหมอกคุณพี่เห็นโลโก้ไหมโลโก้ไทยโคอิโตะเนี่ย เขาเป็นโลโก้เดิมโรงงานเลยนะ ผลิตให้แค่ในป้ายแดงเท่านั้น ถ้ามันยังเป็นไฟเดิม แสดงว่ามันยังไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอน แต่ไม่ได้ดูในจุดเดียวนะคะ เราจะดูในส่วนของรอยต่อกันชน ด้านหน้าด้านหลังและมุดซุ้มล้ออะไรอย่างเงี้ย ดูให้ครบทุกจุดนะ ประกอบกันคุณพี่จะได้คำตอบเลยในคันนี้ว่ามันรถชนหนักพลิกคว่ำมาหรือเปล่า ซึ่งทางเราเนี่ยนอกจากจะดูรถกันเองแล้วนะคะ และมีพี่ๆทีมช่างผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเราต้องมีใบการันตีเป็นหลักเป็นฐานนะคะ เป็นใบรับประกันให้พี่ๆว่ารถคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก ซึ่งเรามีเจ้าหน้าที่ตรวจรถนะคะ จากบริษัทรับจ้างตรวจรถชั้นนำเลยนะ มาตรฐานเดียวกันกับสากลเลยจากบริษัทเยอรมันเอยญี่ปุ่นเอยอย่างเงี้ย มาตรวจให้นะคะมากกว่า 200 รายการอย่างเงี้ยเขาดูหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างด้านในมุดซุ้มล้อนะคะ หรือว่าหัวน็อตต่างๆ รวมถึงสีเนี่ยเขามีค่าวัดสีเครื่องแบบวัดเป็นไมคอนมาเลยมาจิ้มดูเลยนะ ว่ามันโอเคไหมยังไงนะคะ อันนี้ก็บอกได้เลยว่าเดิมไม่มีปัญหาไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมาก่อนแน่นอน ส่วนล้อแม็กของเขาเนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กอลอย 6 รูนะคะสำหรับรถยนต์ขนาดใหญ่ เอาไว้ขนของหนักหรือใช้งานแบบว่าด้วยความเร็วเนี่ยและยังแข็งแรงทนทานอยู่นะตัวนี้เป็นแม็กล้ออลอย 6 รูลาย two-tone นะคะ ลายแบบว่าเขาเรียกอะไร 1 2 3 6 ก้านคู่แบบนี้เลยนะคุณพี่ แล้วก็รัดมาด้วยยางเดตันนะคะ ซึ่งเป็นยางที่ผลิตในไทยคุณพี่ เป็นยางที่คนไทยพัฒนามาเอง ซึ่งเขาเนี่ยก็พัฒนามาได้อย่างดีแล้วแหละว่ามันใช้โอเคนะคะ ในถนนบ้านเราพัฒนาโดยคนไทยฝีมือเนาะ อันนี้ก็คือเป็นยางปี 2024 เลยนะ ยางปี 2024 นี่เลยคุณพี่ ใช้งานไปได้อีกยาวๆนะคะ แม็กขอบ 18 นิ้วด้วยคุณพี่ ได้เรื่องความสวยดีไซน์เนี่ยก็โอเคเลยนะ บันไดข้างรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลเลยนะคะ แล้วก็มือจับของเขาเป็นโครเมียมทั้ง 4 บาน ตัวนี้เนี่ยเป็นกุญแจแบบ keyless นะ แล้วก็มีป้องกันการขโมยนะคะ จากทางศูนย์โดยตรงอยู่แล้ว กระจกมองข้างของเขาเป็นพับปรับไฟฟ้าให้ได้ด้วยนะคุณพี่ และภายในเนี่ยตัวรุ่น 2.4V นะคะ ในก่อนที่จะเป็นปี 2021 หรือ 20 ขึ้นไปแบบ minor change เขาจะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้ น้ำตาลช็อกโกแลตรวมไปถึงแผงประตูด้านข้างเลย หุ้มมาถึงตรงนี้เลยนะคะ ดีไซน์แบบเดียวกัน detail กันเป๊ะเลยนะคุณพี่ และเนี่ยพวกเม็ดอาร์คนะคะ ตามประตูหรือร่องซีลยางเนี่ย เราเอาเล็บจิกนะคะ ดูได้เลย ว่ามันเป็นของเดิมแบบนี้ไหมนะ ถ้าของเดิมต้องเล็บจิกเข้ามีรอยแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะจางหายไปเองนะ แล้วก็นี่เลยเม็ดอาร์คต้องอยู่ครบรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะบานไหนก็ตามนะ ถ้าเป็นรถโครงสร้างเดิม ไม่เคยตะแคง ไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำชนหนักมาต้องมีครบทุกส่วนเนาะเบาะคู่หน้ายังเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดิมนะคะ ปรับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้แบบนี้นะคุณพี่ ก็ถือว่าใช้งานง่ายและสะดวกนะคะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารได้ดีมากๆเลย คอนโซลด้านในเนี่ยเขาจะได้เป็นตัว สีดำคุมโทนเลยนะคุณพี่มีจอ touch screen ให้ มีแอร์ปรับออโต้ให้นะคะ ช่องวางของสาย USB เสียบอะไรอย่างเงี้ยได้เลย เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได แล้วก็โหมดการขับขี่ปรับได้ทั้ง Eco และ Power นะคะ มีกล่อง cool box ให้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเอกสารสำเนาตัวรถตัวเล่มมีนะคะ ไม่ใช่รถเล่มเต็ม ไม่เช็คที่มาที่ไปนะ อันนี้มีที่มาที่ไปตรวจเช็คได้เลย พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะคะ 2.4 มีเกียร์ Paddle Shift ให้เล่นแล้วเรียบร้อยนะ ไฟหน้าก็เป็นออโต้เนาะ พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กก็รอบคัน 7 ใบ ปุ่ม push start ก็มีให้เรียบร้อยเลยนะ โครงสร้างเนี่ย นอกจากจะเช็คเม็ดอาร์คตัวรูๆกลมๆนะคะ เราเช็คหัวน็อตด้วยคุณพี่ ว่ามีรอยขันรอยไขหรือไม่นะ อันนี้มันก็เช็คได้ทุกจุดเลยนะคะ จากตัวรถ ราคาป้ายแดงของเขาเนี่ยออกห้างอยู่ 1,499,000 บาทนะสำหรับคันนี้คุณพี่ วันนี้นะคะเอาไปเลยจัดเต็มฟรีดาวน์ได้กับราคาที่หายไปถึง 620,000 บาททันทีเลยนะ คุณพี่ราคาโปรพิเศษตอนนี้อยู่ 879,000 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้ว ได้ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์นะพี่ๆ ถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยราคาผ่อนนะคะ ตกต่อเดือนเขาจะอยู่ที่เริ่มต้น 15,000 บาทต่อเดือนค่ะ ใน rate 84 งวดนะคะ คุณพี่มี rate ดอกเบี้ยพิเศษให้สำหรับพี่ๆที่มีเครดิต ไม่ว่าจะเป็นเคยผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรมาก่อนนะคะ อันนี้มิกกี้มี rate ดอกเบี้ยพิเศษให้เริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 เท่านั้นนะ คุณพี่จ๋าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยเนาะรายได้ 40,000 ขึ้นนะ คุณพี่ออกได้คนเดียวจบเลย แล้วก็ไวสุดอนุมัติได้ภายในวันรับรถกลับบ้านได้เลย พอๆกันกับซื้อสดนะคะ รถที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ ไม่ค่อยมี defect อะไรให้ต้องเก็บงานเยอะหลายวันนะคุณพี่ล้างขัดสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวเช็คช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยแล้ว คุณพี่ก็สามารถเอาไปใช้งานได้เต็มระบบเลยนะคะ เนี่ยเบาะด้านหลังเขาจะเป็นเบาะแขวนตามสไตล์ Fortuner อยู่แล้วแหละ หลังคาไม่มีรอยเจิม พัดลมเนี่ยก็มีทั้งหน้ากลางหลังให้ครบเลยนะ ฟิล์มติดเป็นฟิล์มลามิน่าให้รอบคันนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยเม็ดอาร์คมันต้องอยู่ครบรอบคันนะพี่ๆ ตามที่มิกกี้บอกไปนะ แล้วก็ฝาท้ายเขาเป็นแบบไฟฟ้าด้วยเมื่อกี้มิกกี้เปิดด้านหน้าให้ และตำแหน่งกล้องถอยนะคะ อยู่ตรงนั้น ได้ตัว O นะคุณพี่ ชุดเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงอะไรก็มีให้ครบนี่เลยเส้นสันตัวรถรอบคัน ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยขีดข่วนเลย และมากันกับสีบรอนซ์เงินที่ขึ้นชื่อนะคะ ว่าดูแลง่ายดูไม่เก่านะ ดูเป็น timeless และที่สำคัญประหยัดค่า car care มาก ๆ เลยนะคุณพี่ประหยัดค่า car care ไปเยอะเลยเนาะในเรื่องของการขับขี่ใช้งานจริงเนี่ย มันก็จะมีเกาะฝุ่นอะไรบ้างนะ คุณพี่คันนี้ก็เป็นสีบรอนซ์มันดูแลง่ายเนาะ นี่เลยคุณพี่ช่วงล่างไม่มีสนิมเกาะนะคะ ยางอะไหล่มีครบคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้อยู่เพียงเดือนละ 15,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณพี่ขาใครอยากซื้อสดก็ซื้อได้เลยนะ ที่นี่นะคะ เรามีทั้งบริการซื้อสดและจัดไฟแนนซ์ครบจบในที่เดียวคุณพี่เข้ามาหามิกกี้ได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาไม่ยากเดินทางมาง่ายๆ ใครอยู่ละแวกใกล้เคียงกันเดินทางมาดูได้เลย มิกกี้มีทั้ง m ิ X Fortuner เนี่ยรอพี่ๆได้มาเลือกนะคะ อีกเยอะมากๆ ครั้งหน้าจะเอาคันไหนมาให้ชมอีกคุณพี่กดติดตามไว้ได้เลย หรือสนใจคันไหนเป็นพิเศษและอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมณตอนที่ดูคลิปนี้นะคะ เบอร์ด้านล่างมิกกี้ขึ้นให้แล้วนะ คุณพี่สามารถกดโทรมาได้เลยนะคะ ได้ทั้ง add ไลน์และโทรมิกกี้เพชรยนต์ค่ะคุณพี่ชื่อนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้มิกกี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อยู่กันมาจนจบคลิปแล้วนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้ามิกกี้จะเอาคันไหนมาฝากอีกกดติดตามไว้ได้เลยค่ะ